จินตนาการถึงพระภิกษุผู้มีเมตตาที่อุ้มหมาตัวดำสนิท และแม่ชีผู้เคร่งครัดในศีล อุ้มแมวสีดำรัตติกาล หากพวกเขาปรากฏกายต่อหน้าคุณ คุณจะทำยังไง
กลางป่าลึกหลังวัดในจังหวัดเล็กๆ ทางภาคอีสาน มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งโดดเดี่ยว บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้สูงเสียดฟ้า เถาวัลย์พาดพันแน่น ราวกับแขนมือของใครบางคน บ้านหลังนั้นคือที่อยู่ใหม่ของศิลป์ชายหนุ่มวัย 25 ผู้หลงใหลในเรื่องราวลึกลับและตำนานพื้นบ้าน แต่ไม่เชื่อเรื่องผี เขาเป็นคนกล้าหาญในระดับหนึ่ง แต่มีความสงสัยในสิ่งลี้ลับที่สูงเกินกว่าใครจะคาดเดาได้ เขาย้ายมาอยู่กับลุงคงผู้เป็นสัปเหร่อประจำวัด หลังจากพ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ไม่นาน ฝนตกปรอยๆในวันแรกที่สินย้ายเข้ามา เอ็งแน่ใจนะว่าจะอยู่ได้อะลุงคงพูดพลางยื่นกุญแจเก่าๆมาให้ สินรับมาก่อนจะหัวเราะเบาๆ ลุงกลัวผีเหรอ ข้าไม่กลัวผี แต่ก็ไม่ควรจะมายุ่งกัน สินหัวเราะออกมาอีกครั้ง แต่สายตาลุงคงไม่ได้หัวเราะด้วย บ้านนี้อยู่มานานแล้ว อาจจะเก่าหน่อย อย่าแปลกใจถ้าจะได้ยินเสียงแปลกๆ แล้วก็อย่าไปฟัง ไปสนใจบทสวดมนต์ที่เอ็งไม่เคยได้ยินล่ะ ลุงเอ่ยขณะพาสินเดินดูรอบบ้านในวันแรก เสียงของเขาเรียบเรื่อย แต่แววตาเหมือนเก็บซ่อนบางอย่างไว้ บ้านไม้ส่งเสียงทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไป กลิ่นอับชื้นโลยโชยออกมา สินเปิดไฟแต่ไฟเพียงดวงเดียวก็กระพริบเหมือนลุงลืมจ่ายค่าไฟ เขาสำรวจบ้านอย่างตั้งใจ มีรูปถ่ายเก่าของพระรูปหนึ่งแขวนอยู่บนผนัง พร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่า หลวงพ่อวิจิตรผู้เรืองญาณแห่งวัดห้วยดำ ถึงแม้จะชอบเรื่องลึกลับ แต่สินไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผีง่ายๆ ถึงอย่างนั้นก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างผิดปกติ มันเงียบจนผิดธรรมชาติ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัดเจนทุกย่างก้าว วันต่อมาสินเริ่มชินกับความสงบเงียบของที่นี่ แต่ก็แค่ชินกับเสียงของป่า กับกลิ่นอับชื้น ไม่ใช่กับเงาที่แวบผ่านหน้าต่างที่มาให้เห็นแค่หางตาในเวลาหลังเที่ยงคืน คืนหนึ่ง เสียงกรุ้งกริ้งตัวเบาดังขึ้นจากหน้าบ้าน สินเดินลงไปดูพร้อมไฟฉายในมือ แต่ไม่เคยพบอะไรนอกจากกลิ่นเหม็นที่โชยวาบขึ้นมา กับความเย็นเยือกที่พัดวูบขึ้นมาปะทะใบหน้า แล้วคืนนั้น สินเริ่มฝันถึงพระรูปหนึ่ง อุ้มหมาสีดำตาแดงก่ำ พวกเขาไม่ขยับเขยื้อน เพียงแต่มองเขานิ่งๆ ไม่พูดไม่จา ผ่านไปอีกคืน คราวนี้สินเห็นแม่ชีในความฝัน อุ้มแมวดำตัวใหญ่ สายตาหล่อนเหมือนรู้จักเขา บางอย่างในแววตาเธอทำให้เขาหนาวสันหลัง
เธอเดินใกล้เข้ามาทุกที
ทุกที เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อเปียกโชกไปทั้งตัว เช้าวันนั้น สินเลยตัดสินใจถาม ลุงเคยได้ยินเรื่องหลวงพ่อวิจิตรไหม ลุงคงถอนหายใจ เคยสิ เอ็งเห็นอะไรมาเหรอ แค่ฝันแปลกๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนถูกมองตลอดเวลา ลุงคงเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบาๆว่า เขาว่าหลวงพ่อ
หลงไหลการปลุกเสก
ท่านกับแม่ชีน้อยคู่ใจชอบเก็บแมวกับหมาดำไว้เต็มกุฏิ เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ของที่มีขลังยิ่งขึ้นกว่าเดิม
เขาเอาหัวใจสัตว์ไปฝังใต้พระพุทธรูป หวังจะบรรลุเป็นอมตะ
จากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็หายไป ไม่มีใครเห็นพวกท่านอีกเลย สินหัวเราะฝืดๆลุงจะบอกว่าพวกเขาเล่นของจนเป็นปอบเหรอ เราไม่พูดคำนี้ในวัด แต่เอ็งเข้าใจแล้วกัน คืนหนึ่งขณะที่ลุงไปเฝ้าศพในวัด สินยืนอยู่ริมชานบ้านไม้ ข้างตัวมีขวดเหล้าขาวที่ลุงสัปเหร่อทิ้งไว้ครึ่งขวด เมื่อเมาได้ที่ก็คิดถึงเรื่องที่ลุงเล่าไว้ ชาวบ้านหมู่บ้านข้างที่ชื่อตาชัย แกตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงหมาหอนโหยหวนผิดปกติ เลยลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่าง แล้วสิ่งที่ตาชัยเห็น
ก็ทำให้ตาชัยตัวแข็งทื่อ
ใต้แสงจันทร์สลัวสลัวมีเงาร่างสองร่างกำลังเดินตรงมาที่หมู่บ้าน ร่างหนึ่งเป็นพระสงฆ์สูงใหญ่ อุ้มสุนัขสีดำไว้ในอ้อมแขน อีกร่างหนึ่งเป็นแม่ชีที่หอบแมวสีดำสนิทแนบอกไว้ ทั้งสองเดินอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงฝีเท้า ตาชัยสังเกตเห็นว่าดวงตาของทั้งพระและแม่ชีนั้น ไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ทั่วไป มันเป็นสีแดงก่ำเหมือนถ่านไฟที่ยัง
คุกรุ่น
และมีลิ้นยาวๆแลบออกมาจากปากเล็กน้อย ตาชัยรีบถอยห่างจากหน้าต่าง คืนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่รุ่งเช้าข่าวร้ายก็แพร่สะพัด ชาวบ้านพบว่าบ้านของป้าสมปิดเงียบผิดปกติ เมื่อชาวบ้านพังประตูเข้าไปดูก็พบว่าป้าสม
นอนแน่นิ่งอยู่กลางบ้าน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
หรือบาดแผลใดๆ แต่สภาพศพนั้นซีดเซียวราวกับถูกสูบเลือดจนหมดตัว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำๆในหลายคืนต่อมา เมื่อใดก็ตามที่ชาวบ้านได้ยินเสียงหมาหอนผิดปกติในยามค่ำคืน รุ่งเช้าก็จะมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเสมอ ความหวาดกลัวได้ปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านข้างๆจนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามวิกาล บางคนเชื่อว่านี่คือผีปอบที่แปลงกายมาหลอกหลอนเพื่อกินเครื่องใน ชาวบ้านบางคนถึงกับต้องย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นเพื่อเอาชีวิตรอดจากภัยร้ายที่มองไม่เห็น
มาถึงตรงนี้สินก็เกิดอยากท้าทาย
ก็เลยเอ่ยขึ้นว่า พระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว มันก็แค่ตำนานใช่ไหม
เขาพูดกลัวหัวเราะ
ถ้ามีจริงออกมาสิ ไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงสวดแปลกๆ เบาๆ ดังขึ้นมาจากห้องใต้ถุน นะโม นะโม เสียงซ้ำๆ ช้าและเย็นชา เขาลงไปดู ภายใต้แสงไฟฉายที่กระพริบเป็นระยะ เงาของพระและแม่ชีในความฝันยืนอยู่ตรงมุมมืด เหมือนภาพถ่ายสีซีดที่ยังหายใจได้ เสียงหมาหอนดังมาจากหลังบ้าน แมวสีดำวิ่งตัดหน้าเข้าไปพร้อมเสียงร้องแผ่วๆ สินวิ่งกลับขึ้นห้อง เขาพยายามไม่หลับคืนนั้น แต่สุดท้ายก็เผลอหลับไปในสภาพนั่งพิงกำแพง และฝันอีกครั้ง เห็นพระและแม่ชีที่ไม่พูดอะไร พวกเขาเพียงเดินวนรอบตัวเขาช้าๆ ก่อนที่พระจะยื่นมือมาสัมผัสหน้าอกเขา แล้วความเจ็บแปลบก็แผ่ซ่านไปทั่วร่าง สินสะดุ้งตื่นพร้อมกับความรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ในตัวเขา ร่างกายของสินเริ่มเปลี่ยนแปลงในวันต่อมา สีหน้าเขาหม่นหมอง ดวงตาขุ่นมัว ผิวหนังเย็นเฉียบจนผิดปกติ เขาไม่พูดมากเหมือนเดิม ชอบอยู่คนเดียว บางคืนเดินออกไปกลางป่า พอกลับมาก็มีกลิ่นเลือดจางๆ ติดเสื้อผ้า สินเริ่มรู้สึกว่ามือของเขาขยับโดยไม่ได้สั่ง รู้สึกอยากกินของดิบ อยากแหวะเนื้อ อยากฟังเสียงแทะกระดูก และฝันว่าเขาพบเลือดแห้งติดอยู่ใต้เล็บ ไม่มีบาดแผล ไม่มีรอยกัด แต่มีเด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านหายไป สิน
สะดุ้ง
ตื่นกลางดึกพร้อมเสียงขวดประตูห้องนอน เขาหันไปมองเห็นเงาพระและแม่ชีในเงาสะท้อนกลับมา พวกนั้นยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกนั้น
แกหนีไม่พ้นหรอก เสียงของหญิงชราดังขึ้นอย่างช้าๆ มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่มาจากส่วนลึกของขุมนรก ดวงตาของเธอแดงก่ำราวกับมีเลือดกรังอยู่ข้างใน
สินหยิบมีดพกจี้ที่อกตัวเอง พึมพำไล่สิ่งที่อยู่ในร่าง ออกไป ตัวกูไม่ใช่ของของมึง แต่มึงเชิญกูเข้ามาเอง
แต่มึงเชิญกูเข้ามาเอง
จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เหรอ
มึงอยากรู้มึงเรียกกู
มึงอยากรู้มึงเรียก
สินทรุดลงกับพื้นเสียงสวดมนต์คืนนั้นดังก้องอยู่ในหัว แสงไฟในห้องดับวูบ เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง ชายหนุ่มมองมือของตัวเองมันสั่นเทินและเปื้อนเลือดทั้งที่เขาไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แม้พยายามลุกขึ้นวิ่ง แต่ร่างกายของเขาก็กลับแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เขารู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างพุ่งเข้าสู่ในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วทุกอณู ความรู้สึกของความเป็นตัวเองกำลังเลือนหายไป เขาพยายามที่จะกรีดร้อง แต่กลับมีเพียงเสียงคำรามต่ำๆออกมาจากลำคอ ท้องเขามันอุ่นวาบอยู่พักหนึ่ง แล้วจู่ๆก็เหมือนมีอะไรเคลื่อนตัวอยู่ในนั้น เส้นเลือดใต้ผิวพุ่งปูดขึ้นทีละเส้น ทีละเส้น เหมือนโดนเข็มร้อนจี้จากด้านใน บิดวนอย่างจงใจ โอ้ยสินทรุดลุกกับพื้นมือกุมหน้าท้องแน่น ผิวหนังตรงท้องนูนขึ้นราวกับมีสิ่งมีชีวิตกำลังคลาน ไถไปรอบซี่โครง ก่อนจะขยุ่มเนื้อด้านในอย่างกระหาย นิ้วเขากรีดเกร็งไปตามผิวหนังตาเบิกโพง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะเขารู้
ว่าตัวเขามันไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปแล้ว สินเห็นเงาร่างของตนเองในกระจก แต่ร่างนั้นยิ้ม ยิ้มด้วยใบหน้าของเขา ชายหนุ่มพยายามควบคุมจิตใจ แต่ยิ่งต้านในท้องก็ยิ่งร้อนเผาภายในเหมือนมีไฟเผาจากข้างใน กูยังอยู่ กูยังเป็นกู สินตะโกนสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็เงียบลงฉับพลัน รุ่งเช้า ลุงเปิดประตูเข้ามา เห็นสินนั่งนิ่งอยู่กลางห้อง ดวงตาเรียบเฉย ใบหน้าไร้อารมณ์ เมื่อคืนเป็นไงบ้าง ลุงถาม สินเงยหน้าขึ้นยิ้มช้าๆ ผมฝันอีกแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วลุง ผมหายดีแล้ว เสียงของเขาสงบนิ่ง แต่เย็นเยียบ ราวกับเป็นคนละคนกับเมื่อวันก่อน ลุงคงนิ่งงัน มองลึกเข้าไปในดวงตาหลานชาย แล้วพูดเบาๆว่า งั้น ก็ดีแล้ว ขอให้มันจริงเถอะนะ สินยิ้ม ยิ้มกว้างกว่าเดิม ก่อนจะเดินออกไปข้างนอก เงาของเขาลากยาวผิดธรรมชาติ และหมาสีดำกับแมวสีดำที่ไม่รู้มาจากไหน ก็ก้าวตามเขาไปอย่างเงียบงัน สายลมเผ่าผ่าน เสียงกระดิ่งวัดดังแว่วมาไกลๆ ราวกับการสวดส่งวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ และในกระจกที่พังอยู่มุมห้อง ร่างของศิลป์ยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ใบหน้านั้นกำลังร้องไห้ เรื่องทั้งหมดอาจเป็นเพียงนิทาน หรือตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา ถ้าคุณยังไม่เต็มอิ่มในสิ่งที่ได้ฟัง เจอกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ คืนนี้จะฝันดีหรือเปล่า ก็แล้วแต่ดวงนะครับ